สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งประตูบานเลื่อนคู่นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้ง ประตูบานเลื่อนคู่ขั้นตอนแรกต้องเจาะรางเพื่อที่จะยึดกับ เหล็กฉาบนี่ก็คือเหล็กฉาบ แล้วก็ใส่ สกรูยึดกับ รางบานเลื่อน ทำแบบนี้อยู่ทั้งหมด7 จุด 7 จุดทั้งหมด เพราะว่ามันเป็นประตู บานเลื่อนคู่สองบาน นะขั้นตอนต่อไปก็คือผมจะใส่ล้อ นั่งร้านเลย เพราะว่า มันจะติดผนังถ้าเราใส่ รางก่อนโดยที่ไม่ได้ใส่ล้อมันจะใส่ล้อไม่ได้ เพราะว่ารางมันติดผนังทั้งสองด้านเลย ที่ใส่ก็คือจะเป็น ล้อนั่งร้านล้อ ราง จะใช้ทั้งหมด4ล้ออันนี้ก็เป็นตัว กั้น ว่าไม่ให้ มันชนกัน ขั้นตอนต่อไปก็จะยก ราง ไปติดที่ผนัง เนี้ย ยาว4 เมตร ก็จะเอารางมาติด โดยทำการเจาะ ใส่พุกที่ผนัง
ต่อเลย
เดี๋ยวจะทำการเจาะนี่ก็คือเจาะ เพื่อที่จะใส่พุก ยึดราง ใส่ติดตั้งเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ย ให้มีระดับน้ำเท่ากันนะระดับต้องเท่ากัน ระดับน้ำต้องเท่ากันถ้าไม่เท่ากันมันจะใส่ไม่ได้อันนี้ก็คือจะเป็นล้อ บาน สองล้อนี่ก็จะเป็นบาน หนึ่งบาน ตอนนี้ก็จะเป็นตัวกั้น กันชนไม่ให้มันชนกัน อันนี้ล้ออีกสองบาน ไอ้ล้ออีกบานหนึ่ง สองล้อ ก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวผมจะเซาะร่อง เซาะร่องอันนี้เพราะพอดีผมไม่มีตัว timer ไม่มีตัว timer ผมก็เลยต้อง DIY DIY ของเลื่อยวงเดือน DIY อย่างเงี้ย ตัดเหล็ก แล้วก็สไลด์ สไลด์ไป เดี๋ยวมาดูกัน ก็จะได้ร่อง ร่องที่ไว้ใส่อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวกันแกว่ง ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการใส่น้ำยาเคลือบไม้ หรือว่าน้ำยาทาไม้ ผมจะใช้ของเบเยอร์ 2K 1K อะไรไม่รู้ ที่ดีที่สุด ตัวนี้ไม่ต้องผสมแอลกอฮอล์ เอ้ย ไม่ต้องผสมทินเนอร์ ไม่ต้องผสมอะไร แกะแล้วก็สามารถทาได้เลย เนี่ย อันที่จริงไม่ต้องคนด้วย ไม่ต้องคน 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 สามารถทาได้เลย น้ำยาตัวนี้มันจะดีหน่อย ดีกว่ายี่ห้ออื่นๆ มันจะเป็นยี่ห้อเบเยอร์ เคลือบไม้ได้ดี ผมจะเลือกสีเป็นสีไม้สักแดงพม่า มันจะออกเป็นสีแดงๆ นิดนึง แต่ไม่แดงเยอะ เนี่ย การทา ก็จะทาตามเนื้อไม้ แปรงทาตามเนื้อไม้เลย ก็จะทาแบบนี้ให้มันทั่วถึงแล้วก็ทาสองครั้ง ครั้งแรกแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งสัก 2 ชั่วโมง แล้วก็ทาครั้งที่สอง สร้างบ้านด้วยแล้วก็ทำคลิปด้วย ถ่ายคลิปด้วยมันก็จะยุ่งยากหน่อย เวลาทำตั้งกล้องอะไรก็จะบางทีกล้องก็จะไม่ติด บางทีกล้องจะติด ถ่ายวิดีโอลำบากคนเดียวด้วย สร้างบ้านคนเดียว บางทีกล้องก็ตก <laughs> ตั้งให้มันแห้ง หลังจากทาสองครั้งแล้วตั้งให้มันแห้งสัก 3 ชั่วโมง แล้วก็น้ำยาตัวนี้มันจะแห้งเร็วมากเลย 3 ชั่วโมงแล้วก็ทำการติดตั้ง ติดตั้งคนเดียวมันก็จะลำบากนิดๆ หน่อยๆ แต่สามารถพอทำได้ แต่วันนี้เวลาติดตั้งต้องถ่ายคลิปด้วย มันก็จะลำบาก นี่ติดตั้งคนเดียว ประตูยาวเมตร 3 สูง 2 เมตร 8 มันจะใหญ่แล้วก็หนักด้วย คนเดียวต้องทำช้าๆ เดี๋ยว มันจะตกมันจะกระแทกลำบากเพราะว่าคนเดียว อันนี้ผมก็จะตั้งบนร่องในร่องของเหล็กฉาบที่อยู่ด้านล่าง ใส่ในร่องเสร็จแล้ว ก็